มือ สุดยอด
ตามอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ
ทางโรงพักเขาก็
เต็มที่ครับ
เต็มที่อยู่แล้วเมื่อสักครู่ก็สอบถามเข้าไป
ใช่ใช่ ครับ
แต่เห็นบอกว่าเต๋อก็ยัง ให้รายละเอียดของทรัพย์สินอะไรไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับเพราะ
เพราะว่าถ้าได้ชัดเจนหน่อยก็จะได้ ไปทางด้านนี้ทางติดตามรูปพรรณทรัพย์สิน
ครับ
ตอนนี้มันมีอะไรบ้างที่หายไปเนี่ย
ก็เป็นสร้อยคอและสร้อย ข้อมือแฟนแล้วก็ของแม่เขาก่อนจะเสียชีวิตแม่เขาให้ไว้อะครับ
อืม อืมอืม
แม่แฟนให้ไว้
งานฝีมือมันตั้งกล้องถ่ายมันจะบ้าป่ะ
แล้วก็ เงินเงินเงิน ต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าต่างๆกระเป๋าหลายใบอะครับ
อืมอืม ครับ
อ่า
แล้วมีอะไรอีก พระอะไรมีไหมที่รูปพรรณ
พระมีครับ
ตรงกลางนะ
ชัดเจนที่เราไปไล่หาได้ง่ายๆนะ
พระเลี่ยมทองหลวงพ่อคูณ
ตรงกลาง
เนี่ยรุ่นไหนอะไรยังไงอันเนี้ย
หลวงพ่อคูณ
นี่นะ
ฝากไป
ไม่มีใช่ไหม
ค้นหาอีกที
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อ
แดง
ทางโรงพักเขาก็บอกว่ารูปพรรณยังไม่ค่อยชัดเจน
ครับท่านครับได้ครับ
นะ แล้วก็สร้อยแบบไหนอะไรยังไงก็คงต้องไปว่าให้ชัดเจนอีกทีว่า
ครับครับท่าน
ตกลงสรุปทรัพย์สินนี่โดนไปเท่าไหร่เนี่ย
เออมันยังสรุปราคาไม่ได้ครับเพราะ ผมไม่ได้ดูเป็นปีแล้วนะครับเพราะเอาใส่ไว้ในเก๊ะ อย่างสร้อยอย่างแหวนอะไรผมก็ไม่ใส่ผมก็ถอดเก็บอย่างสร้อยแฟนก็ไม่ใส่ผมก็ถอดเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับพระเลี่ยมทองเมื่อก่อนมีเยอะครับพระไหนดังมาผมก็เลี่ยมหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวด พระพิฆเนศพ่อแก่อะไรก็เลี่ยมเลี่ยมเสร็จแล้วก็ไม่ได้แขวนก็ถอดเก็บ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงยังมีพอมีทาง
โอ้ขอบคุณมากครับท่านครับ
นะครับเมื่อกี้ก็ดูแล้วก็คงพอมีทางไม่ติดตันซะทีเดียว
เอาให้หลาบไปทีเพราะแถวนั้นโดนขึ้นบ่อยมากนะครับขึ้นกันเยอะแล้วก็แบบเรื่องมันเงียบ
<laughs> อืมอืม
พอขึ้นแล้วก็เงียบ
ครับ
ไม่อันนี้ผมไม่ได้โทษตำรวจนะครับหมายถึงว่า
อืม
มันไม่มีกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแล้วรปภเขาก็แบบ
อืม
ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ
อืม ขนาดมีกล้องวงจรปิดยังแย่เลย นะขนาดมีกล้องวงจรปิดเห็นว่ามาคนร้ายมาทะเบียนรถปลอม แล้วต้องไปนั่งหาก็ยังเหนื่อย
ครับ
นะครับนี่ไม่มีเลยนี่ก็หนักเข้าไปอีก
ครับ
นะครับนั้น ก็เป็นไปได้ก็ไปช่วยกันติดกล้องวงจรปิดด้วย
อ่า
มันช่วยได้เยอะ
เนี่ยเหลือ
ตอนนี้ผมให้
ช่วยได้
แค่สีแดงที่
ช่างเขามาดูแล้วครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
อืม
ผมให้ช่างเขามาดูแล้วว่าติด
ความสว่างความชัด
ติดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไม่แพงมาก
ออโต้
ไม่แพงมาก
พรุ่งนี้เขาจะมาติดให้ครับแต่ว่าติดผมก็ ติดคือสองถนนได้เลยครับผมดูถนนด้วยรถเข้ารถออกรถอะไรรถผ่านหน้าบ้านผมรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม ช้าไปนิดนะ
ใช่ครับ <laughs> พ่อขายแล้วเลี้ยงวัว
<laughs> อืมไม่เลย
ฮะ
ช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไปกับ เพื่อนบ้านอะไร
ครับ
ติดกันเยอะๆดีนะมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ครับ แต่ก็ขอบคุณทางตำรวจทางสน.มีนบุรีด้วยนะครับท่านผู้กำกับท่านสืบอะไรท่านก็ไม่ทิ้งครับ
ครับ ครับครับ
ท่านก็ ทำงานตลอดเลย
อืมอืม นะฮะก็รายงานมาก็มีความคืบหน้านะฮะ
อ่ะ
ให้ทางสารวัตรสืบสวนรายงานมาก็ คิดว่ายังมีหวังยังมีหวังเป็นไปได้
ขอบคุณมากครับท่านครับ
นะครับ ไม่มืดมนซะทีเดียว
โลเดียว
คนร้ายกี่คนอ่ะ
ยังตอบลำบาก
ดูแล้ว
คนร้ายกี่คนเนี่ยยัง
หนึ่งหรือสองคนขึ้นมามากกว่าสองคน
พูดลำบากคนเดียวก็เป็นไปได้
ฮะ
คนเดียวก็เป็นไปได้
มี
ไม่ม
ทิ้งหลักฐานแล้วมั้งฮะ
ี
ไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม
ทิ้งร่องรอยไว้เยอะครับทิ้งร่องรอย ไอ้การรื้อค้นอะไรต่างๆเนี่ยเยอะ ลายนิ้วมือแฝงเราก็เก็บได้เยอะนะครับ
อืม
ครับ
ครับลายนิ้วมือก็ เห็นพอถอไปวันนั้นก็บอกได้ลายนิ้วมือไปเยอะเลย
ครับได้ไปเยอะ
แต่เขาก็พูดให้สบายใจ ทางพอถอก็บอกโอ้ยพี่ลายนิ้วมือเต็มเลยเดี๋ยว
ก็
ดูแล้วมืออาชีพฮะมืออาชีพฮะ
ยังพอได้ยังพอได้ อืม
ดูจาก
เบื้องต้นเนี่ยเห็นทางหลายๆคนเขาบอกว่า ไม่น่าจะมืออาชีพ
อืม
นะครับแต่ผมว่าคิดว่าจะมืออาชีพซะมากกว่าในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็
อ่า
เซฟยกไปเรื่อยเลยใช่ไหม
ยกไปด้วยครับเพราะเป็นเซฟไม่ใหญ่ครับเซ
แต่เซฟ
อ่า
เล็ก
ฟเล็กๆ
ๆลักษณะอย่างนี้เนี่ย โดนกันเยอะ โดนกันเยอะนะครับแล้วก็ ขึ้นทีสองสามหลังสองสามหลัง
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มแก๊งที่ยกเซฟ
อ่า
นะกลุ่มแก๊งยกเซฟนี่ขึ้นสองสามหลังสองสามหลังแล้วก็ขนไปทั้งเซฟแต่อันนี้คงไม่ใช่ลักษณะเป็นแก๊งยกเซฟไม่ใช่แต่อันนี้พอผลพลอยได้เซฟอันเล็กๆเข้าไป แล้วหลายๆคดีที่จับมาเนี่ยก็ คนที่เพิ่งพ้นโทษ คนที่ติดยาเสพติดแทบทั้งนั้นเลย
เพิ่งออกมาจากอภัยโทษ
เพิ่งออกมาจากคุกครับ เพิ่งออกมาจากคุกนะครับ แต่ดูตรงนี้พอเดินได้พอเดินได้
อ่า
ครับ
ก็ ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับไม่ทิ้งประชาชน
<laughs>
<laughs> มันเป็น ก้อนสุดท้ายแล้วครับ
ครับครับเดี๋ยวจะพยายามให้ดีที่สุดนะฮะ
<laughs> ครับ
ครับ
เป็นก้อนสุดท้ายแล้วครับที่ เก็บหอมรอมริบมาครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่นตลกของตำรวจหน่อยนะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ช่วยอุดหนุนนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เออ โอเคครับ
มูลค่าทรัพย์สินเท่าไหร่ฮะที่โดนไปฮะ
โอ้ผมบอกเป็นประเมินไม่ได้ครับแต่ก็หลักแสนขึ้นนะครับครับหลักแสนนะครับพี่
ประเมินไม่ได้ เป็นหลักแสน
จะมาสัก2-3 แสน หรือ500,000
ก็ประมาณนี้ครับ2-3 แสนขึ้นนะครับท่านแต่มันยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า บางทีสร้อยอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ใส่มาเป็นปีเลยอะครับฮะทองแฟนอย่างเงี้ย ตัวผมเองยังจำไม่ได้ว่าเออคุณยังมีเส้นนี้ยังอยู่ยังโอ้ก็เขาเก็บไว้อะครับฮะแล้วเงินแฟนผมก็จะถือเคล็ดอย่างหนึ่งคือเขาจะเอาเงินแบงค์พันใส่กระเป๋าไว้ทุกใบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่เขาว่าเป็นเคล็ดเงินเรียกเงินเงินต่อเงินอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็โดนไปหมด
เห็นบอกว่าหมู่บ้านนี้เกิดเหตุบ่อยท่านได้มีกำชับอะไรท้องที่ไหมคะ
ไม่บ่อยมั้ง เพิ่งวันนี้แหละสองหลัง นะ
นี่โดนพร้อมกันสองหลังเลยฮะ
สองหลังครับ
ถ้าบ่อยก็ต้องมีมาตรการนะครับต้องมีมาตรการต้องมีการ ซุ่มโป่งบ้างอะไรบ้างนะครับมีอยู่หลายพื้นที่ซึ่งก็พบว่ามีบ่อยก็ เราก็ย้ำเตือนให้ซุ่มโป่งบ้างหาวิธีคือถ้าเอาไม่อยู่ต้องไม้สุดท้ายต้องซุ่มโป่ง นะครับ
ส่วนตัวพี่เต๋อนี่สงสัยใครเป็นพิเศษไหมคะมีไหมที่แจ้งทางที่ตำรวจไป
ยังผมไม่สงสัยใครเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งไปอยู่เมื่อเดือนกุมภาวันที่22กุมภาใช่ไหมฮะ แล้วทุกคนผมก็ให้ความ เขาเรียกอะไรอะยามผมก็ให้กินให้อยู่ตลอดแล้วคนงานเขมรคนงานที่มาทำงานก่อสร้างอะเวลาเรามีอะไร มีงานมีอะไรของที่กินอะไรเหลือๆไม่ใช่กินเหลือของที่เหลือเหลือจากนั่นแหละเราก็แบ่งเขากินเสื้อผ้าเก่าๆผมก็ให้เขา หรือบางที เรามีงานอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างนี้เราก็เอา มาช่วยหน่อยว่าให้มายกนี่หน่อยให้เขาไป200 300หรือว่าลูกเขาตัวเล็กๆนี่ตังค์ไปซื้อหนมทั้งที่พูดภาษากันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ความจริงต้องร่วมกันแล้วนะ
เข้า
เพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ติด เป็นส่วนรวมไว้เลยก็จะดี
หมายถึง
ไอ้แทน ทางหมู่บ้านอะไรนี่เขาไม่ติดเหรอฮะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยครับท่าน
ความจริงติดรวม
เป็นหมู่บ้านเก่าใหม่ฮะ
ที่ทางเข้าทางออกคุมไว้เลย
เก่าหรือใหม่อะเนี่ย
เป็นหมู่บ้านที่ผมไปซื้อคือหมู่บ้านใหม่ครับหมายถึงว่าเขาไปเทคโครงการเก่ามา
หมู่บ้านใหม่ อ่าฮะ
ข้างหน้านี่จะเป็นหมู่บ้านเก่าอยู่ อีกแถบหนึ่งนะครับตรงบ้านผมคือบ้านใหม่เขามาสร้างใหม่ผมไปซื้อ
อ่า ไม่มีระบบรปภเลย
มีครับมีระบบรปภ
มี
แต่
ยามมีกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด
ไม่มี
ไม่มีครับมีแต่รปภ
ไม่มี
คือถ้าทาง ยามเยิมเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดคุม พื้นที่เข้าออกได้ให้เขาติดให้เพิ่ม จะเก็บเงินเราเพิ่มอะไรเท่าไหร่ก็ยังดี
ไม่แชร์ค่าใช้จ่ายอืม
ให้มันเป็นคุมส่วนรวม คุมทางเข้าออกของที่ล่อแหลมไว้ทั้งหมดมันก็จะดี
ผมจ่ายค่าส่วนกลางทุก3 ปีฮะ40,000 บาท
โอ้เยอะนะ
3 ปีครับ
เยอะ
40,000นี่กี่หลัง
เฉพาะหลังผมหลังเดียวเลยครับ
หลังอื่นอ่ะ
หลังอื่นก็คงราคาแล้วแต่ตารางวาแล้วบ้านผมเป็นบ้านหัวมุมทุกอย่างค่าอะไรมันจะแพงไปหมดเลย ค่าผมเป็นหัวมุมเขาบอกพี่เต๋อต้องเสียแพงบอกเอายอมเพราะว่า
อืม
เพื่อความปลอดภัยมันเป็นสี่แยกบ้านผมหัวมุม หลังที่โดนขึ้นครั้งแรกคือหัวมุมฝั่งนี้แต่ตอนที่เขาเข้าไปอยู่ใหม่ๆนะฮะแต่ของเขาเอาอะไรไปได้ไม่เยอะใช่ไหมครับ เข้าไปแล้วทุกคนข้างๆหมู่บ้านบอกพี่เต๋อระวังนะของมีคงมีค่าระวังนะ บ้านข้างหลังบ้านนู้นก็เพิ่งขึ้นไปนะบ้านเมียฝรั่งเพิ่งขึ้นไปบอก เฮ้ยเขาคงไม่กล้ามั้งเพราะบ้านเรามันแบบรถเข้าออกตลอดคือแบบ นักข่าวที่ไปวันนั้นก็คงจะเห็นแล้วนะครับคือพอมัน360องศามันมองได้สบายผมอยู่บนบ้านเนี่ยผมมองเห็นหมด ฮะ ข้างๆนี่มองเห็นหมดแล้วก็ อย่างนี้อ่ะ เชื่อใจประมาทไง
เข้ากลางคืนอะ
เข้าช่วงประมาณสัก
เข้า ตี
ทุ่มไม่เกินทุ่มครับฝนมันตกด้วยเพราะน้องคนที่บ้านข้างหลังนั่นน่ะเขาออกจากบ้านไปประมาณ6
อืม
โมงกว่าเขาออกไปซื้อของที่โลตัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละเขากลับมาประมาณ3 ทุ่มใช่ไหมครับ3 ทุ่มก็ ตอนนี้ตอนที่เขาออกจากบ้านเข้าบ้านเขาแล้วปีนมาบ้านผมหากลับออกผ่านบ้านผ่านห้องรับแขกผมไปออกประตูหลังบ้านแล้วก็ปีนกลับไปบ้านเขา
เมื่อก่อนเราคิดว่าโจรมันจะต้องเข้าตอนตี
กลับทางเดิม
3ตี 4 ใช่ไหมไม่ตื่นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะ
อืม
ตอนนี้มันมาพร้อมข่าวภาคค่ำเลยครับ
มั นรู้ว่ายังไม่กลับบ้านใช่ไหมครับมันรู้ว่ายังไม่กลับบ้านก็เข้าช่วงนี้6 โมงเย็น 4-5 โมงเย็นทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย รู้ว่ายังไม่กลับ
แล้ววันนั้นผมนึกยังไงก็ไม่รู้ผมก็ดันไปบอกเฮ้ยรปภวันนี้ผมไม่อยู่บ้านนะ ฝากบ้านไปด้วยนะผมไปต่างจังหวัดสักวันหนึ่งเพราะเป็นวันที่12ผมต้องไปเล่นงานให้กับพวกอบต.พวกอะไรที่อยู่
ปากเบา อ่า ฮะ
ต่างจังหวัดเล็กๆแล้วก็จัดงานขึ้นมา เสร็จแล้วผมก็จะไปนอนที่สระบุรีสักคืนหนึ่ง บอกฝากบ้านไปหน่อยนะอาจจะไม่กลับบ้านสักวันหนึ่ง แต่ลูกสาวจะกลับดึกๆหน่อยเพราะลูกสาวผมทำงานขายคอมพิวเตอร์นะครับก็จะกลับดึก
อืม
ถ้ามีข้อมูลอะไรก็บอกทางสารวัตรสืบสวนได้นะครับ
ได้ครับได้
แล้วโดยเฉพาะไอ้เพิ่มเติมนะครับรายละเอียดรูปพรรณเพิ่มเติม
ครับเมื่อกี้ผมก็ไปให้ปากคำที่สน.นะฮะ
สารวัตรสืบสวนไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะฮะพันตำรวจโทวีรศักดิ์นะฮะ สารวัตรสืบสวน คนที่นอกเครื่องแบบ
อ๋อ
มีทรัพย์สินอะไรที่อยากได้คืนเป็นพิเศษนะ มีพระมีอะไรที่อยากจะ
คืออยากได้คืนเป็นพิเศษมีพระกับ
ฮะพระอะไรฮะ
พระหลวงพ่อคูณนะครับ
หลวงพ่อคูณ
ปี19ครับปี1920 1920 นี่ได้รับมาจากมือหลวงพ่อเลยครับแล้วก็ยอดธง
อืม อ่าฮะ
หลวงพ่อคูณนะที่ได้รับมาจากมือท่านเลย
ถูกท่านเขกกะโหลกมา
แล้วก็ มีพระเมฆสิทธิ์ที่ท่านให้เวลาใส่มือเรา
ฮะ
พระจะลื่นนะครับ พระนี่จะ อยู่กับทองไม่ได้กินทองละเอียดเลยครับ นี่พระเมฆสิทธิ์ที่หลวงพ่อคูณให้มา
อ่าฮะ
องค์นี้รักมาก รักครับแต่เคยแขวนแล้วทีนี้ ไม่แขวนเพราะหนัก เวลาใส่สร้อยใส่อะไรหนัก
อ่า
ขายสร้อย10 บาทก็เลยไม่มีที่แขวนไง <laughs> ก็เลยไม่ได้มาแขวน
ยังตลกออกนี่
อ่ายังมุกปล่อยมุกได้
สบาย
ไม่รู้จะไปเครียดมันทำไมนะ
<laughs>
เราจะบอกหาไม่ออก
ก็ผ่านไปมองเข้าไปบ้านผมเห็นชัดเลยมันงัดตรงหน้าต่างตรงนั้นเข้าไปอ่ะ
ใจกล้าใจกล้า
มารถอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อือฮึ
ยังไม่
รถอะไรก็ยังไม่รู้
เห็น
ยังไม่รู้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งยังไม่รู้เลยครับ
ยาม
เออ
ครับ
หยาบเยิมก็ไม่รู้
ครับ
ไม่เห็น
ไม่ตู้เซฟพี่อะยกขึ้นมอไซค์ไหวไหมคิดว่า
ไว้ครับมัน
อ๋อไหว
ไม่ใหญ่ครับเท่ากับเน็ตโน้ตบุ๊กอะไรเล็กๆอย่างนั้นนะ
ตามโรงแรมไงแบบอะไรเล็กๆ
อ๋อ ดีพี่อยู่ในเซฟรวมหมดอะ
ใช่เอารวมไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้ว
รวมให้เขาเรียบร้อยไม่ต้องหา
แต่เขาจะเป็นหนักตอนที่ทุบอยู่แหละ
เลิกให้ข้าวยามกินได้แล้วค่ะพี่ <laughs> ให้เราไม่ดูบ้านให้เราเลย
แต่รุ่นเก่าดีนะ
เอาแสดงว่าเขาเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อย
รุ่นเก่าดีมากแต่รุ่นที่ดีคือเขาไปทำนาเขารู้จักกับจ่าดำเกิงจ่าดำเกิงครับอะไรอย่างงี้เขาเป็นแฟนละครผมไง พอเราเข้ามาทีนึงเราซื้อข้าวมาเฮ้ยกี่คนว่าวันนี้ สี่คนครับอ้าวเอาข้าวไปให้ซื้อมา6 ห่อไว้แบ่งกันกินไว้ไอ้วันนี้ไม่ซื้ออะไรมาเว้ยเอาตังค์ไปเว้ย
แต่โดนบ่อยวงจรปิดน่าจะติดตั้งนานแล้ว
ต้องหมู่บ้านด้วยครับ
บ้านเราเองก็ติดได้ใช่ไหม
ติดพรุ่งนี้
20,000 20,000ก็
อืมต้องเลย
หมื่นกว่าบาทนี่พี่กล้องสี่ตัว
ติดพรุ่งนี้ครับ 8 ตัว8 channel ครับ เอา8 ตัวเลยครับพี่ ต้อนรับตั้งแต่นู่นเลยรับจากถนนมาเข้าบ้านเข้าบ้านขึ้นชั้น2ติดหมดรับหมด ฮะ จนช่างเขาบอกว่าโอ้พี่ให้มันหนีไปไหนมันก็
อืม
หนีพี่ไม่พ้นหรอกทีนี้ ผมบอกให้ติดสูงๆเลยไหมพี่จะไปส่องหัวมันทำไมอ่ะ บอกต้องติดระดับเห็นหน้า
เห็นหน้า
ครับ บอกว่ายังผู้ร้ายด้วยแต่วันนี้บ้านเต๋อเชิญยิ้มมีกล้องวงจรปิดแล้วด้วย
ติดตอนนี้ติดยี่ห้ออะไรอยู่
ฮะ
ยี่ห้ออะไร
ยังไม่รู้ครับของไต้หวันครับพรุ่งนี้เขามาติดให้ครับ ตอนนี้ไม่ได้ติดครับพี่
โอเคครับ
ไม่นานไม่นานรู้เรื่อง
ขอบคุณมากครับท่าน
ไม่นานรู้เรื่อง
อย่ากระพริบตา
อย่ากระพริบตา
ตอนไม่ถ่ายแม่งก็ไม่มีโชว์ไม่มี